15. ลำดวนและน้ำตาของหยกเที่ยงวันนี้ลำดวนไม่กลับไปกินข้าวกลางวันที่กระท่อมริมบึงทายวัดของเธออย่างเคยเพราะเธอมีข้าวต้มผัดมาด้วยสองมัดแทนข้าวกลางวันได้อย่างดีฉันชวนเธอนั่งกินข้าวกับฉันที่โต๊ะเรียนในห้องลำดวนไม่ยอมกินข้าวที่ฉันจะแบ่งให้แต่เธอกลับให้ข้าวต้มผัดแก่ฉันกลีบหนึ่งเมื่อวานแม่ไปช่วยงานบวชนาคที่บ้านธิดาเหลือจากใส่บาทมา ลำดวนบอกพลางแกะใบตองที่ห่อข้าต้มออกแล้วกัดกินอย่างอรดอร่อยฉันก็ชอบเหมือนกันเข้าต้มผัดแต่นานๆจะได้กินสักครั้งส่วนมากพวกเพื่อนที่เป็นลูกศิษย์พระเอามาให้ฉันนึกถึงเรื่องต้นไม้ที่จะต้องไปปลูกให้คุณนายทองหอขึ้นมาได้จึงถามลำดวนว่าเดี๋ยวนี้ที่บ้านยังมีต้นไม้ดอกไม้แยะไหมเธอพยักหน้าแล้วถามเสียงคับปากยกจะทำไม อยากจะขอแบ่งบ้างเอาไปปลูกที่ไหนล่ะที่หลังห้องแถวหรือฉันสายหน้าแล้วก็เล่าเรื่องราวให้เธอฟังตามที่เป็นจริงลำดวนยิ้มแย้มเมื่อเข้าใจเรื่องดีแล้วถามออกมาตรงๆว่าแล้วจะเอาเมื่อไหร่เย็นนี้หรือเปล่าเปล่าแต่ไปดูไว้ก่อนได้ไหมล่ะจะได้รู้ว่าได้อะไรแล้วมั่งถาดอะไรมั่งได้เตรียมขอคนอื่นอีก เอาซี่เย็นนี้ไปเลือกดูไว้ได้ก็ได้เลิกเรียนแล้วไปด้วยกันฉันเคยไปที่กระท่องของลำดวนหลายครั้งแล้วมีต้นไม้ดอกไม้ต่างๆอยู่รอบบ้านแต่ปลูกไม่เป็นระเบียบอะไรบางทีมันก็ขึ้นแสมกอของมันเองตามธรรมชาติเมื่อดอกแก่ร่วงหล่นลงดินได้ความชุ่มชื้นเข้าก็งอกเป็นต้นใหม่ขึ้นมาอีกลุงแก้วป้าแดงพ่อแม่ของลำดวนก็ใจดีมาก เป็นชาวนาว่างงานนาก็ออกหาปลาหาผักไปตามหนองน้ำทั้งวันพี่พี่มีหลายคนต่างก็ขยันขันแข็งทั้งนั้นเธอเป็นลูกคนเล็กฉันเคยมีเรื่องชักกรันที่สุดครั้งหนึ่งเกิดขึ้นที่โรงเรียนนี้เองเมื่อปีที่แล้วลำดวนเกี่ยวข้องด้วยและเป็นแผลที่ฉันจําติดตรึงไว้ในหัวใจมันเป็นชัยชนะที่ฉันต้องแลกด้วยน้ำตา ลำดวนเป็นเพื่อนเล่นเพื่อนเรียนของฉันมาตั้งแต่เข้าชั้นประถมปีที่หนึ่งเมื่อปีที่แล้วเราก็เรียนห้องเดียวกันชั้นประถมปีที่สามนั่งตกคู่กันเหมือนกับปีนี้เช้าว,วันนั้นลำดวนยังทำการบ้านไม่เสร็จจึงมานั่งทำต่อที่โต๊ะเรียนของเธออย่างรีบเร่งเพราะต้องส่งครูตอนเชาน้านี้ถ้าส่งไม่ทันจะต้องถูกทำโทษ ฉันมารู้ภายหลังว่าที่เธอทำการบ้านไม่เสร็จเพราะเมื่อคืนพ่อถูกงูก,กัดตอนไปกู้เบ็ดที่ริมบึงต้องช่วยกันพาเขาไปที่ร้านหมอในตลาดแล้วก็วุ่นวุ่นกันอยู่จนดึกกว่าจะปลอดภยัยจึงไม่ได้ทำการบ้านเมื่อฉันหิ้วกระเป๋าเดินเข้าห้องเรียนที่นั่งของฉันซึ่งอยู่ติดกับลำดวนมีสมเกียรติโลกชายศึกษาที่การอำเภอนั่งวางก้ามอยู่และกำลังเยาแย่รบกวนการทำการบ้านของลำดวนอยู่ ฉันเดินเข้าไปที่หน้าโต๊ะขอให้ลุกขึ้นเพื่อฉันจะได้จัดกระเป๋าและอับข้าวเข้าลิ้นฉักโต๊ะให้เรียบร้อยเพราะโรงเรียนจะเข้าอยู่แล้วสมเกียรติตอบอย่างวางเขิงว่าในโรงเรียนนี้กูจะนั่งตรงไหนก็ได้พ่อกูเป็นศึกษาใหญ่กว่าครูใหญ่อีกโว้ยกูจะนั่งบนหัวเมึงก็ได้ไอหยกแล้วเขาก็หันไปกระเซาเยาแย่ลำดวนทำเป็นไม่แย่แสฉันผู้ซึ่งเป็นเจ้าของที่นั่งที่เขาถือวิสาสะยุดครอง จะด้วยบังเอิญหรือเจตนาก็ไม่รู้ได้สมเกียรติเอาศอกของเขากระแทกต้นแขนของลำดวนเล่นลำดวนกำลังจิ้มปากกาคอแรงสีแดงขาอยู่ในขวดหมึกพอดีขวดหมึกล้มหกกระจายรถสมุดทำเลขและกระเซน็นเปื้อนเสื้อของเธอหลายจุดใหญ่เธอร้องไห้โฮฉันจ้องหน้าสมเกียรติด้วยความเจ็บร้อนแทนล่าดวนมองหาพ่อมืงหรือไงว่าไอเหียหยอก มันหันมากราดเกลี้ยวใส่หน้าฉันอย่างพานแทนที่จะสำนึกต่อความผิดของตัวที่เก่อขึ้นฉันไม่ต่อล้อต่อเถียงรีบเดินไปที่หน้าประตูห้องเรียนหยิบผ้าขี้ริ้วถูพื้นห้องมาซับรอยหมึกบนสมุดและเช็ดโต๊ะให้ลำดวนที่เอาแต่ร้องไห้อยู่อย่างน่าสงสารสมเกียรติเอื้อมมือมากระชากผ้าขี้ริ้วในมือฉันอย่างแรงจนฉันหน้าขมุอีลำดวนเป็นแม่มือหรือไอเหี้ยหยอก ชันหน้ามืดยืดขึ้นทันทีตวัดผ้าขี้ริ้วกลับมาปลายผ้าฟาดเข้าที่แก้มของมันพอดีเสียงดังผับมันลุกพรวดขึ้นมาปราดออกจากโต๊ะทยานใส่ชันทั้งหมดทั้งตื่นฉันตีกระเชียงถอยออกไปจนติดกระดานดำเพราะตัวเล็กกว่าสู้แรงประทะไม่ได้เราปักหลักแลกหมัดกันอยู่ตรงนั้นเองมันต่อยหน้าฉันหลวงท้องตุ้ยเข้าไปที่ยุ้งข้าวไม่ยั้งมือเหมือนกันมันตัวงอจุกเสียด แต่ก็ทนทายาดไม่ยอมลม้มมีหนำซ้ำยังกระหน่ำหมัดเข้าโหนกแก้มและขมับของฉันได้จังๆอีกหมัดหนึ่งของมันยัดเปลี่ยงเข้าปากครึ่งจมูกครึ่งของฉันเต็มเหนียวจนสะท้านไปทั้งตัวเลือดกำเดาไหลโกรกปากแตกเลือดกลบหลังติดกระดานดำไม่มีทางหลบอีกหมัดหนึ่งของมันอัดเข้าเต็มเบ้าตาซ้ายดาวขึ้นเขียวแดงเหลืองระยิบระยับไปหมด มือชั้นไต่เปะปะไปคว้าเอาแปรงลบกระดานดำเข้าพอดีกำไว้เต็มมือมั่นคงแล้วสวิงเปรี้ยงสุดแรงเกิดออกไปอย่างหลับหูหลับตาเสียงดังโชะมันร้องเหมือนควายถูกตีแสกหน้าค่อยๆรูดลงไปกองอยู่กับพื้นห้องฉันพยายามเปิดเปลีอยกตาขึ้นดูเห็นมันนอนหน้าทิ่นอยู่กับกองเลือดสดๆใครก็ไม่รู้ไปตามครูนินครูพระละมาห้ามศึกแกวิ่งพรวดพลาดเข้ามาในห้อง พอเห็นคนที่จมเลือดอยู่เป็นใครแกก็ร้องออกมาลั่นห้องว่าชิบหายแล้วละมึงพอดีครูบรรยงถลันเข้ามาอีกคนก่อนที่ครูนีนจะพูดพ่นอะไรออกมาอีกครูบรรยงสั่งชั้นเสียงหนักๆว่าโยกเข้าไปนั่งที่ห้องพักครูใหญ่ก่อนไปอย่าเพิ่งล้างหน้านะเดี๋ยวครูจะตามไปฝ่ายครูนินรีบช้อนร่างของสมเกียรติที่ปวกเปียกอยู่กับพื้นเข้าอ้อมแขน แล้ววิ่งออกจากห้องเรียนรี่ลงบันไดไปชั้นล่างปากก็ร้องตะโกนว่าเฮ้ยเรียกรถสามล้อให้คันเร,เร็วๆว้ยตอนเช้าๆอย่างนี้รถสามล้อหาไม่ยากเพราะมีเข้ามาส่งนักเรียนเจ้าประจำและส่งครูผู้หญิงหลายคันครูนินจัดแจงพาสมเกียรติไปทำแผลที่ศุขศาลาฉันเห็นตอนอุ้มไปมีเลือดไหลโกรกครึ่งหน้ามีแผลตรงหางคิ้วคงชะกันหน้าดูเพราะฉันสวิงออกไปเต็มแรง ฉันเดินออกจากห้องเรียนที่เกิดเหตุไปยังห้องครูใหญ่ซึ่งอยู่ที่หน้ามุกชั้นบนของตัวโรงเรียนขณะนั้นครูใหญ่ยังไม่เข้ามาในห้องฉันนั่งลงที่เก้าอี้ตัวหนึ่งอย่างวันวันไม่รู้ว่าเรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไรคำว่าชิบหายแล้วล่ะมึงจากปากของครูนินยังก้องอยู่ในโสตประสาทของฉันการวิวาทกันถึงขนาดเลือดตกอย่างออกเป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้ว แต่นี่สมเกียรติยังเป็นถึงลูกชายศึกษาที่การอำเภอซึ่งมีอำนาจล้นเหลือเหนือครูในอำเภอนี้โทษทันที่ฉันได้รับคราวนี้คงจะไม่น้อยเลยแต่อีกใจหนึ่งฉันบอกตัวเองว่าฉันไม่ได้เป็นคนผิดสมเกียรติต่างหากที่ผิดลำดวนกับเพื่อนนักเรียนในห้องคงจะเป็นพยานให้ฉันได้หลายคนครูใหญ่กับครูบรรยงเดินเข้ามาในห้องสีหน้าเคร่งเครียดทั้งคู่ในมือครูบรรยงมีแปลงลบกระดานถืออยู่ ครูใหญ่เดินไปนั่งที่โต๊ะประจำตำแหน่งครูบรรยงลากเก้าอี้ไปนั่งตรงกันข้ามแล้วกวักมือเรียกฉันเข้าไปหาฉันเดินเข้าไปยืนชิดเท้าเรื่องมันเป็นอย่างไรกันครูใหญ่ถามขึ้นเล่าให้ครูฟังสิครูต้องการฟังเรื่องจริงฉันหันไปมองหน้าครูบรรยงครูพยักหน้าให้น้อยๆย,ยิ้มนิดๆเหมือนจะให้กำลังใจพอชันเล่าจบครูใหญ่พูดกับครูบรรยงเบาๆว่าโยกเล่าตรงกับที่นักเรียนในห้องบอกเราเฮ้ ยังไม่รู้เลยว่าท่านศึกษาจะว่ายังไงคนไหนไม่ผิดเราก็ลงโทษไม่ได้ครูบรรยงพูดขรึมๆถูกละจะไปลงโทษคนไม่ผิดได้ยังไงผมคนหนึ่งทำไม่เป็นแต่ท่านศึกษาคนนี้เป็นยังไงคุณก็รู้นี่นาครับพอจะรู้ครูบรรยงตอบรับแล้วหันมาทางฉันยกออกไปนั่งรอที่นอกห้องก่อนไปเดี๋ยวเรียกแล้วค่อยเข้ามา ชั้นคำนับแล้วเดินออกจากห้องครูใหญ่ที่หน้าห้องมีนักเรียนหลายชั้นมาจับกลุ่มออกกันอย่างคร่รู้เหตุการณ์ลำดวนหยุดร้องไห้แล้วยืนอยู่แถวหน้าอย่างงอยงอยเธอคงวิตกแทนชั้นเหมือนกันเพื่อนเพื่อน,อนกราดเข้ามารุมล้อมชั้นอย่างเป็นห่วงเป็นใยเสียงระฆังเข้าแถวดังขึ้นกังวานไปทั้งโรงเรียนพวกนักเรียนค่อยๆทยอยไปเข้าแถวกันอย่างอ้อยอิ่งครูประจำชั้นคนหนึ่งออกไปทำหน้าที่ ควบคุมการเข้าแถวแทนครูนินซึ่งพาสมเกียรติไปเย็บแผลที่ศุขศาลาอย่างไม่กลับครูใหญ่กับครูบรรยงคงจะพูดคุยความลับกันจึงให้ฉันออกมานอกห้องสักครู่ใหญ่ๆก็เรียกฉันกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งฉันเดินเข้าไปนั่งลงที่เก้าอี้มุมห้องจิตใจยังไม่หายหวาดหวั่นเพราะคำว่าท่านมันยิ่งใหญ่มีอนุภาพเหนือความรู้สึกของฉันเหลือเกินทำให้นึกถึงภาพอันใหญ่โตดุร้ายของยักษ์มาร ข้าราชการบ้านนอกดูจะมีอำนาจราชศัก์เหลือคนานาอำนาจนี้แผ่รัศมีไปถึงลูกเมียบริวารด้วยลูกข้าราชการหลายคนเหลิงมากเป็นคนเกะกะมเรกเกเรรังแกคนอื่นตลอดเวลาพวกลูกตำรวจอีกพวกหนึ่งมีเลวๆหลายคนยิ่งเจอพวกไอต้ตีหน้าจืดๆอย่างพวกฉันมันยิ่งขมเหงเพราะรู้ว่าใครๆก็ต้องกลัวเกรงบารมีความเป็นลูกตำรวจของมัน คราวนี้ฉันโดนเข้ากับตัวเองอย่างจังไม่รู้ว่าท่านจะว่าอย่างไรเหมือนกันนักเรียนเข้าห้องเรียนกันแล้วเสียงสวดมนต์พร้อมกันดังกระหืมไปทั้งโรงเรียนจากนี้ก็จะเป็นเสียงขานชื่อนักเรียนประจำวนันแล้วก็เริ่มเรียนวิชาแรกคือเลขคณิตใครไม่มีการบ้านส่งหรือทามาไม่ครบจะต้องถูกหวดก้นที่หน้าชั้น ฉันจะได้เรียนหนังสือต่อไปอีกไม่หนอหรือว่าจะถูกไล่ออกเสียตั้งแต่วันนี้เพราะไปต่อยลูกชายเกเรของท่านเข้าจนเลือดโกรกหน้ามากันแล้วครับครูบรรยงหันหน้าจากหน้าต่างห้องบอกกับครูใหญ่ท่านศึกษามาเองพาลูกชายมาด้วยครูใหญ่พลุนพลันออกจากห้องทันทีคงลงไปต้อนรับฉันคิดครูบรรยงหันมาทางฉันแล้วพูดเสียงอ่อนโยนว่าโยกไม่ต้องกลัวนะ ครูใหญ่กับครูจะรักษาความยุติธรรมเต็มที่ใครผิดว่าไปตามผิดเดี๋ยวหมดเรื่องหมดราวแล้วค่อยไปล้างหน้าใส่ยานะเอาไว้ให้ท่านศึกษาอ้าดูก่อนว่าเราก็เจ็บเหมือนกันเป็นการป้องกันตัวจริงๆครับเสียงเดินกระแทกส้นเท้าดังถึงถึงเข้ามาในห้องครูใหญ่เสียงมันดังสะเทือนเลื่อนล่นเข้ามาในหัวใจของฉันด้วยท่านศึกษาทีการอำเภอเดินอาจอาจนำหน้าคนอื่นเข้ามา สมเกียรติเดินหน้าเซี่ยวซี่ตามหลังมาต้อยๆที่หางคิ้วซ้ายมีผ้าสีขาวปิดแผลอยู่แถบยาวหน้าตาส่วนอื่นๆนอกจากคราบเลือดที่ล้างไม่สะอาดแล้วไม่มีริ้วรอยเพราะฉันต่อยไม่ถึงผิดกับหน้าฉันที่ปูดเขียวทั้งปากเบ้าจาโหนแก้มเอตะขะทันศึกษาอา้าหันมาจ้องฉันตาแทบถลนใบหน้าอูมอ้วนแดงก่ำไปตลอดทั้งศีษะอันหลานเลี้ยน ไอ้นี่เหรอที่ทำลูกชายขั้วกระผมไม่ทราบว่าท่านศึกษาทราบเรื่องทั้งหมดแล้วหรือยังยกมานี่ครูใหญ่กวากมือเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ท่านฟังซิฉันเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งครูบรรยงพูดขึ้นว่าท่านจะฟังเด็กนักเรียนที่เห็นเหตุการณ์ในห้องไหมครับแต่ทางโรงเรียนได้สอบสวนแล้วปรากฏว่าเด็กทุกคนนั้นพูดตรงกับที่ยกเล่ามานี่แสดงว่าเป็นความจริงตรงกันเด็กชายยกป้องกันตัวป้องกันตัว ท่านตะโกนออกมาเสียงคับห้องครูหมายความว่าลูกชายขั้วทำร้ายเขาก่อนอย่างนั้นใช่ไหมลูกชายขั้วผิดใช่ไหมประจักษ์พยานแสดงอย่างนั้นครับกระผมไม่ได้ปรักปรำครูบรรยงผู้เสียงต่ำๆยังข่มอารมณ์ไอ้นี่ลูกใครท่านถามปลายหางตาแดงขุ่นมาทางชั้นเด็กในตลาดครับครูใหญ่ตอบเองเป็นเด็กเรียนดีความประพฤติเรียบร้อย อ้วรู้แล้วคิ้วเป็นศึกษาอย่าลืมท่านตวาดแล้วถามอย่างที่ไม่มีใครคาดว่าจะได้ยินเรื่องนี้หรือว่าใครผิดละ่ะเพราะผมเห็นว่าเด็กชายหยกไม่ได้ผิดครับครูใหญ่ตอบหนักแน่นหมายความว่าลูกคิ้วผิดหรือท่านจะฟังพยานอื่นๆด้วยไหมครับเผื่อท่านจะได้พิจารณาเรื่องราวง่ายขึ้นอีก ัวไม่มีเวลาเสียงท่านเขียวแต่ลูกยัวเย็บถึงห้าเข็มเชียวนะเว้ยแล้วยังต้องเป็นคนผิดอีกหรือกระผมลงโทษคนที่ไม่ผิดไม่ได้แต่คนที่ผิดกระผมยกโทษให้ได้ท่านศึกษาอึง้งไม่กล้าเล่นแง่กับครูใหญ่และครูบรรยงมากนักเพราะรู้ดีว่าทั้งสองสนิทกับท่านในอำเภอ อีกสักอึดใจท่านศึกษายกมือขึ้นโบกไปมาพูดว่าเอาละ่ะไม่อยากยืดเยื้อจะว่ายังไงกันลูกขิ้วหน้าตาแหกอย่างนี้ต้องเสียขวัญเสียเวลาเรียนเบาๆว่าสุดแต่ท่านจะเห็นควรครับครูใหญ่ตอบยังสงวนท่าทีพ่อแม่มันเป็นใครเออเด็กนี่อยู่กับกงครับแก่มากแล้วยากจนด้วยครับครูบัญยงพูดดักคอออกไปเพื่อตัดปัญหาเรื่องค่าทำขวัญ ท่านศึกษาหายใจฟืดฟาดแล้วพล่งประกาศสิทธิออกมาว่าให้มันเอาดอกไม้ทูบเทียนมากราบตีนถั่วแล้วขอโทษลกชายคััวเสียด้วยครูใหญ่หันมองตาครูบรรยงเหมือนจะหาหรือครูบรรยงพูดออกมาครับ ผมจะลงไปหาดอกไม้เองท่านศึกษานั่งหน้าบึ้งตึงส่วนสมเกียรติหน้าซีดเผือดเมื่อสบตากับฉันเขาเดินหน้าไปอีกทางหนึ่งทันทีอีกชั่วครู่ครูบรรยงกลับเข้ามาในห้องในมือมีดอกบานชื่นดาวเรืองและบานไม่รู้โรยเดินไปที่โต๊ะหมู่บูชามุมห้องหยิบทุก,กับเทียนดอกเล็กมารวมเป็นกำรรแล้วเอาอย่างวงรัดไว้เดินมาที่ฉันเอื้อมือแตะไหลให้ลุกขึ้นยืนกำดอกไม้มาให้ฉันเห็นมือของครูสั่นนิดนิด ครูใหญ่เดินเข้ามาที่ฉันจูงแขนให้มาอยู่ตรงหน้าท่านทีนังเอเตร,รอ,อการกราบตีนอยู่ยกครูใหญ่พูดเสียงหนักๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ครูได้สอบสวนพยานทุกคนแล้วและสมเกียรติก็ไม่ขัดข้านความจริงทั้งหมด ครูเห็นว่ายกทำไปนั้นเป็นการป้องกันตัวไม่ผิดแต่ครูต้องการให้ยกกราบขอโทษคุณพ่อของสมเกียรติเทาย่อมเกิดความทุกข์กังวลในความเจ็บป่วยของลูกยกก้มลงกราบท่านเสียเพื่อท่านจะได้สบายใจและไม่ถือโทษโกรธเคืองต่อไปอีกเอา้าก้มลงกราบฉันคุกเข่าลงแทบเท้าของท่านศึกษาผู้ทรงอำนาจดอกไม้ในมือสั่นระริกด้วยความขมขื่นฉันไม่ผิดแต่ต้องกราบตีนขอโทษเขา ฉันก้มหน้าผากลงจดกับมือที่ถือดอกไม้มือที่ไม่ได้พนมฉันค่อยๆลุกขึ้นยืนครูใหญ่รับกาดอกไม้ในมือฉันไปโยนโครมลงบนโต๊ะอย่างไม่แยแสสายตาและความรู้สึกของท่านแล้วจูงฉันไปยืนตรงหน้าสมเกียรติพูดขึ้นว่าหยก ถึงแม้ว่าหยกจะป้องกันตัวไม่ผิดแต่ได้ทำให้สมเกียรติเขาบาดเจ็บและต้องเสียการเรียนขอโทษเขาเสียและจะได้เป็นมิตรกันต่อไปเอา้าพูดสั้นๆก็พอขอโทษฉันหลุดคำพูดออกไปอย่างยากเย็นแม้ว่ามันจะสั้นเพียงสองพยางเท่านั้นขอโทษ ท่านลากแขนลูกชายผลุนผลันออกไปจากห้องคงเจ็บอายไม่น้อยเหมือนกันที่ไม่สามารถสำแดงเดชได้เต็มอัตราที่โรงเรียนนี้เดินลงส้นออกไปโดยไม่ยอมรับไหว้ใครเลย ฉันกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่มันรินไหลลงมาจนเผาร้อนไปทั้งสองข้างแก้มหยกไม่ต้องเสียใจบางครั้งเราต้องยอมรับความขมขื่นทั้งๆที่เราไม่ผิดเขาเป็นเจ้านายเขามีอำนาจลืมเสียชีวิตของคนจนอย่างเรายังต้องได้พบความอายุติธรรมอีกมากนักครูบัญยองตบเบาๆที่ไหล่ของฉันไปครูจะทำความสะอาดแล้วใส่ยาให้เย็นนี้ครูจะไปส่งที่ตลาดจะได้อธิบายให้ถึงฟังว่าหยกไม่ผิด